สวัสดีครับผมซัน-ก้องภพครับ
ผมชายสมชายครับผมพวกเราสองคนมาจากซีรีส์
พวก 21 Days Sunshine
21 วันของฉันกับเธอครับ
เย้
อืม
พี่
พี่ <laughs> ให้ความรู้ครับผมให้กำลังใจตัวเองค้นหาตัวเองว่าแบบว่าเราชอบสิ่งไหนอะไรยังไงครับผม
พี่จะอ่านแนวไหนไง ของผมจะเป็นแนวแบบความคิดของคนอื่นอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่าเออมันเป็นเหมือน
คนอื่นมีแนวคิดยังไง
แนวคิดยังไงเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
เหมือนหนังสือบอกว่า7วิธีสู่ความสำเร็จอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
มาให้สองเล่มน่าจะชอบลองเปิดดูได้เลยค่ะ
โอ้ ได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลองเปิด
ไต่ระดับลับสมองด้วยคำถามเชิงตรรกะ
Manifest 7ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาโว้ผมว่ามันเป็นแบบถ้าเราอ่านเสร็จอะเราอาจจะมีแนวคิดใหม่ๆแล้วเราอาจจะประสบความสำเร็จ
นี่ไง ตอบโจทย์ที่ซันพูดเลยบอกว่าอยากได้แนวคิดใหม่ๆอันนี้ก็เป็นขั้นตอนเลยว่าเราจะทำอะไรที่เราปรารถนา
ในอีกรูปแบบหนึ่ง อืม
ขอบคุณสำหรับหนังสือดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนจะกลับไปอ่านแล้วก็เอาแนวคิดในเล่มนี้ไปใช้นั่นเอง
ใช่ครับผม
ก็ขอฝากหนังสือดีๆแบบนี้ด้วยนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่
Amarinbooks ครับผม
สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับฝากผลงานพวกเราสองคนด้วย
ครับ เอาเป็นซีรีส์ก่อน 21 Days Sunshine
21 วันของฉันกับเธอครับผมสามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของช่อง 7 HD เลยนะครับ
HD นะครับผม
และที่สำคัญครับผมพวกเรามี
ละครด้วย
ชื่อเรื่องว่าแผนรักฉบับร้ายสามารถรับชมได้เลยภายในปีนี้
แผนรักฉบับลาย ภายในปีนี้แน่นอนครับ
ครับผมมีพระนางก็คือพี่มิกทองระยะกับพี่พิงพลอยและมีพวกเราสองคนนะครับเข้าไปเสริมความน่ารักอีกด้วย
แล้วก็พี่พิงพลอย ใช่
ก็สามารถรับชมได้ที่
ช่อง 7 HD กด35ครับผม
ครับผม